สังฆังสรณังคัจฉามิ
สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ทำบุญ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
อุทิศส่วนกุศลให้คุณครูไสยานะครับ ซึ่งผมก็ได้เดินทางมาถึง บริเวณงานแล้วนะครับ บริเวณหน้าบ้านเจ้าภาพเนี่ยนะครับ
ทุติยัมปิ
ก็จะมีเนี่ยครับ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ยิงปืนเอาตุ๊กตาแล้วก็ เด้งดึงนะครับ ส่วนใน
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
หมู่บ้านเนี่ยครับเขาก็จะ ทำพิธีการทางศาสนากันอยู่นะครับ ผมก็จะเดินเข้าไปในงานนะครับ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ฝนตกซ้ำเนาะ ฮะเออเอาดีครับ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ฝนตกใจซ้ำวะ <laughs> เออ บอ ฮอตดินโบราณซ้ำละอยู่บ้านนะ
ติสรณะก็มันนังนิธิตัง
เออ หลุมได้หน่อยนึง
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สวัสดีครับ ผู้ใดก็ ดี อ้าว ดีครับมามือไหน ดีเห็นจมอยู่ในเฟซอยู่ก่อนหรอก <laughs> เออ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
งามบ่เอาสร้างหมอลำมา สร้างหมอลำงามบ่
มุสาวาทา
งามบ่หรอกบ่เห็นไหนก็
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ดี
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ชาวบ้านเขามาร่วมทำบุญนะครับ แล้วก็ พิธีการทางศาสนาก็กำลังดำเนินการไปนะครับ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันต
ส่วนด้านโน้นริบๆนะครับก็จะเป็นมหรสพ วันนี้จะมีหมอลำซิ่งนะครับ
ิ สีเลนะโภคะสัมปทา สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีล
เมื่อสักครู่ก็
ณวันนี้
ได้ถวาย
เป็นการแจกทานทั่วไป
ภัตตาหารแด่พระคุณเจ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไม่ว่า ผู้คนจะมาทั้งสี่ทิศ ก็ดี เราทุกชีวิตจิตวิญญาณ
เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ พระท่าน
ที่มาทุกคนทุกแห่งไม่ว่าจะเป็นมนุษย์
ฉันภัตตาหาร เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็น
หรือว่าอมนุษย์ ก็ตาม ล้วนแล้วแต่เป็นการแจกทาน
พิธีการของฆราวาสนะครับก็คือมหรสพ ก็จะมีหมอลำซิ่งต่อนะครับ
บ้านเฮาเอิ้นว่าบุญแจกข้าว แจกทาน ด้วยอานิสงส์ผลบุญทำทานกับเจ้าภาพเจ้างานเจ้าทานบริจาคในวันนี้ ตลอดทั้งบุญอธิวาสนาของพระเจ้าพระสงฆ์ที่เคยมีมา หลายยุคหลายสมัย จนถึงณปัจจุบันนี้ ตลอดทั้งบารมีของญาติโยมที่เคยสั่งสมบุญบารมีมา ไม่ว่าจะเป็นอธิวาสนาบารมี ทางที่ดีทางสว่างไสวการสละการให้ ในทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกภพทุกชาติจนถึงณปัจจุบันนี้ ขอจะได้เป็นภละเป็นภลวะปัจจัย เป็นอานิสงส์ หนุนส่ง
ฮะ
ด้วยบุญบารมีอธิวาสนาวาสนาบารมีทั้งหลาย
ไม่ยากหรอกอีหากินหรอก
จงถ่ายเทบุญบารมีเหล่านี้ให้กับจิตญาณทุก
อืม
จิตญาณทุกชั้นทุกภูมิ ไม่ว่าจะเป็น คุณพ่อไสยาปฏิภาณาโต ผู้ที่ล่วงลับดับขันไปแล้ว วิญญาณของท่าน ตกอยู่ณสถานที่แห่งหนตำบลใด
เดี๋ยวผมจะพามาดูอาหารนะครับว่าทางเจ้าภาพเนี่ยเขาทำอะไรนะครับ
ขอให้ได้รับในส่วนบุญส่วนกุศลใน
มาทำอะไรเลี้ยงแขกบ้างนะครับ
อธิวาสนาบารมีบุญบารมีทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้
อันนี้หม้อใหญ่เลยนะครับเนี่ย ดู
ตลอดทั้ง เหล่าสรรพสัตว์เหล่าสรรพชีวิตจิตวิญญาณทุกชั้นทุกภูมิเจ้ากรรมนายเวรสัมภเวสีมีญาติก็ดีไม่มีญาติก็ตาม
อันนี้ จะเป็น แกงหยัง ฮะ แกงขนุนแกงบักบี้เลย
เหล่าเทพเทวดาทุกภูมิชั้นสถานที่แห่งนี้
เออ ภาษาพื้นบ้านเขาเรียกบักมี่นะครับอันนี้
ที่แห่งไหนก็ตามเมื่อได้ทราบข่าวรู้ข่าวขอจริงขอให้มีส่งในบุญบารมีอธิวาสนาบารมีในครั้งนี้
อันนี้คือผัดเปรี้ยวหวาน อันนี้คือเมนูเด็ด อืมคือ ส้มตำ
และทุกๆครั้งที่ผ่านมา
อันนั้นก็มีลาบหมูนะครับ
และครั้งต่อไป ด้วยเท
เอออันนี้ผู้ present
อตั้งใจ
อ่า
รับพรนะ
โอเค อ่าอ่าอ่า เราจะพามาดูด้านนี้บ้างนะครับโอ้อันนี้แม่ครัวนะครับเออ
เรื่อง ภาพ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ภาพไทยคนที่ละที่ไม่ก็พลาด
ไม่อย่างเนี้ย
ก่อนทำได้
ฮะ ทอดบักกอ
นะ
มันบูเบียจีละ
วาริวาปุรา
<laughs> พี่ โอ้
ปริปุเรนติสาคลัง
เออเออ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองชิมมึงอยู่ฮะเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปต
เออ อืมิ สวัสดีครับ
ตังปฏิตังตุมหัง
อืม
ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ
นี่
สัพเพปูเรนตุสังกัปปา
เออ เดี๋ยวทางนี้ก่อนรัดก่อนอันนี้
จันโทปนะระโส
อันนี้ ผู้ใดนะ
ยะถามณีโชติระโส
เอาน้องมันมี เออเนี่ยครับนี่
ยะถาสัพพิติโย
อ๋อนี่นี่นี่
วิวัชชันตุสัพพะโร
สวัสดีจ้าอันนี้ น้องตั๊กนะครับ
โค วินัส
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตุมา
ต้องกินคำใหญ่ๆนี
เต ภวั
่
ตวันตรายโย สุขี ทีฆายุ ภวะ ภิวา
แซ่บแซ่บ
ทนาสี
นี่ครับโน่นแม่ครัวลำทอดอยู่โน่นนะครับ
ลิ สานิ จังวุ
ครับ
ธาปจายโน
ดาวก็ตะวันชาแนลทีวีนะครับ
จัตตา
พระก็สวดไปเราก็กินไปนะครับ
โร ธรรมา วา
อืม
ทานติอายุวันโน สุขัง ภา ลังอายังจะโก ทาทินาทินาสังฆามิสุปฏิทิตาทิคาลา
อืม
ตังอิตา
บวกแซ่บเนาะ
ยาสทานาโส อุป
ตายแล้วไม่เหลือ
กา ปฏิโส
โคตรแก่นแล้ว
ยาติธรรมโม
อืม อืม
จา
เขาท่าเขาท่าอร่อย
ยัง นิทาสิโต เปตานาปุตาจักตาอุลา
โอ้
รังปารัญจะภิกขุนามโนปรินังตุมเห
เรือเบียนหน่วยรักษาความปลอดภัย
ปุญญังปัจจุตังอานาปกันติ สาธุ
คือสัตว์แจ้งให้เห็นเลย
นะครับก็เป็นบรรยากาศภายในเต็นท์อีกมุมหนึ่งของ
เมื่อนี้นะครับให้พี่น้องได้ร่วมสนุกสนานเห็นตอนกลางวัน
ภายในบริเวณงานนะครับ
เนี่ยไผ่เป็นอย่างเขาได้เห็นดีฮะแต่ยังเมื่อคืนมันก็เห็นกันมันก็เห็นทุ่ง
ก็ทาง พระสงฆ์ก็กำลังฉัน
จักกันลูกไผ่หลานไผ่จากมันไผ่กันเลยเบิ้งกันบ่ควร
ภัตตาหารเพลอยู่นะครับ
เมื่อนี้ก็
ส่วนทางนี้ก็เป็นแขกเหรื่อนะครับที่เขา
ให้พี่น้องนะครับได้รับความบันเทิงนะครับเต็มที่นะครับ
มาร่วมงานแล้วก็มา
ก็คือคุณแม่เจ้าภาพใหญ่
ร่วมรับประทานอาหารนะครับ
แม่เจ้าภาพใหญ่ก็คือคุณแม่พระประทองอธิฐานาโตท้องบุตรธิดา และ นะครับ
นี่ผมจะแนะนำเมนูแปลกนะครับ แปลกสำหรับที่นี่นะครับแต่ว่าอาจจะไม่แปลกสำหรับที่อื่นนะครับ อันนี้คือ อ่ามะละกอทอดนะครับเป็นมะละกอดิบแล้วเขาก็จะมาชุบแป้งแล้วก็ทอด เป็นไฟยังไงอย่างนั้นนะครับพี่น้องครับลองชิมดูเดี๋ยวผมจะชิมให้ดูนะครับ อร่อยครับกรอบ กรอบแล้วก็ มันจะมีความนุ่มภายในนะครับ เดี๋ยวดูท่านประหลัดชิมข้าวปุ้นนะครับเห็นไหมครับ อันนี้ขนมจีนนะครับ นี่อืม เป็นครับรสชาติ แซ่บนะครับ บ่แซ่บบ่ได้เพราะว่าแม่ครัวมันจะลูกหลาน <laughs> ต้องยองไว้ก่อน อ๋อ ฮะ บ้านมาจากไหนวะ โอ้ดอน อืม
ที่หาที่สุดไม่ได้ ถ้ารู้ได้ยากทีมงานพระเอกหมอซิ่งยุคใหม่ในสองช่องอีสาน
นะ มีแต่พี่น้องกันนะนะ เออ
เอาใจ ได้ไหม หากใจหักเอง ฝากบอกเป็นเพื่อเอง ผมอยาก
ไม่ใช่ไม่รู้ว่าเธอเจ้าชู้กับใครไปเลย ไม่ใช่ไม่เหนื่อยกับตาพระคอยให้เธอเห็นใจ แต่ที่ทำเฉยเฉย ไม่เคยพูดอะไร เพราะถึงยังไง เธอก็เลือนจะแรงอยู่ดี ร้องไห้จะ ตามถึงจะได้ พยังไปต่อ ไม่เคยจะบอกเรื่องเจ็บถึงตัวของเธอไม่ จึงได้แต่ภาวนา ให้เธอเห็นค่าความ ที่ไม่ยอมหนี เพราะยังมีรักใน ใจ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ มานั่งใจกันจ้า
เมื่อเธอพาฉันจะรออยู่ตรงนี้ ไปคนนั้นฉันตามสบายเมื่อเธอพาฉันจะรออยู่ตรงนี้ เอาให้เต็มที่รักเราไม่มีทางได้ตรงใจ แต่หากมีทาง ที่ทางจะทิ้งขึ้นมา ให้รู้ว่าหัวใจ ฉันรอแบบนั้น ไม่ใช่ไม่รู้ว่าเธอเจ้าชู้หลักหลังอยู่เรื่อย ไม่ใช่ไม่เหนื่อยแต่ถ้ารักเธอจึงยอมเรื่อยมา ถ้าหากจะ
<laughs>
ด้วยค่ะ
ก็คงต้องถึงเวลาแล้วนะครับที่ จะต้องได้ กลับออกจากงานแห่งนี้นะครับ เพราะว่า งานทำบุญงานแสดงก็มีต่อไปนะครับแต่ว่าผมมีธุระที่จะต้องเดินทางกลับนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมครับ ดาก้อนวันชาแนลทีวีครับ